มีสะพานด้วย ต้องถ่ายให้เห็นข้างบนด้วยแนวตั้งมันเห็นท้องฟ้าไปเลยอะ อ๋อไอ้เมืองที่เขาแวะฉี่ไงจูน
อืม วันละ นี่ดูสนามเด็กเล่นที่นี่ จริงจังหมดแล้วที่นี่สนามเด็กเล่นเยอะ ดูสนามเด็กเล่นเขาทำดีนะนี่มี steam ไม่นี่ด้วยอะไรนะ พวกกีฬาผาดโผน อืมเล่น surfboard สเก็ตบอร์ดก็มาตรงนี้ได้มีให้ทุกที่ นี่ใคร นี่ขับรถที่นิวซีแลนด์นะคะ ทางที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยมันจะเป็นหุบเขาแบบเนี้ย ค่อนข้างเยอะอุ้ยมองไม่เห็นเมื่อกี้ยังเห็นนี่เป็นหุบเขาเป็นเหวเงี้ยค่อนข้างเยอะเลยนะคะ สิ่งดีก็คือที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยจะมีป้ายบอกทางทุกระยะเลย ถามว่าขับรถยากไหมนี่เห็นถนนไหมคะขับรถยากไหมถ้าเราขับตามป้ายขับไม่ยากค่ะ พูดตรงๆเลยเนาะคือแบบอย่าห้าวอ่ะแบบอย่าซิ่ง อย่าเร็ว ให้ขับตามป้าย ถ้าป้ายบอกว่า ยี่สิบ ก็คือ ยี่สิบ สามสิบห้า คือ สามสิบห้า อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า ระยะทางจำนวนเนี่ยค่ะเห็นว่า สี่สิบห้า อย่างเงี้ยค่ะ คือ ความโค้งเนี่ยโค้งมากโค้งน้อยเนี่ยดูที่เลขของ ระยะทางตรงเนี้ยได้เลขความเร็วตรงนี้ได้ ยิ่งเลขน้อยแสดงว่ามันยิ่งโค้งเยอะโค้งหักศอกโค้งอันตราย ให้เราชะลอความเร็วตามที่เลขเขาระบุเลยค่ะ จะทำให้การขับรถที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยไม่ยากแล้วก็ไม่อันตรายสำหรับใครที่ plan ว่าอยากที่จะมา roadtrip เนี่ยก็ขับเนี่ยนะคะไม่อยากเขาจะมีป้ายบอกว่า สามสิบห้า เอาเตรียมเลยก็คือความเร็วก็ต้องประมาณ สามสิบห้า สี่สิบ อย่าเร็วไปกว่านี้ค่ะ อย่าประมาทเด็ดขาด เพราะว่าที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยทางนะ ถ้ายิ่งกลางคืนก็คือไม่มีไฟเลย ยิ่งทางชนบทอย่างเงี้ยไฟไม่มีแล้วมันก็จะเป็นหุบเขา เราจะขับไต่เขาอ่ะแต่ละเมืองมันจะมีเขากั้นแทบทุกเมืองเลย เราจะต้องเลาะเขาข้ามเขาไต่เขาอย่างเงี้ยทุกที่เลยค่ะ ก็อยากที่จะมาคุยตรงนี้เพื่อให้ทุกคนระมัดระวังนะคะ ถ้าคิดจะมาเที่ยวแล้วก็ roadtrip ที่ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ นี่จะพามาดูนะคะบ้านที่อยู่นอกเมืองที่ประเทศนิวซีแลนด์เขาอยู่กันยังไง ก็ที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยส่วนมากคนอ่ะเขาก็จะอยู่กันในเมืองเนาะอยู่ด้วยกันแต่ว่าก็จะมีบางหลังที่เขาแยกออกมาอยู่อย่างนี้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าเขาอาจจะทำอาชีพพวกแบบฟาร์มเกษตรอะไรอย่างเงี้ยปศุสัตว์อะไรประมาณนี้ค่ะซึ่งบ้านแต่ละหลังอาจจะอยู่ห่างกันมากๆจะพามาดู บ้านนะคะที่ประเทศนิวซีแลนด์ บ้านก็จะห่างๆกันหน่อยเพราะว่า ยังไม่ได้เข้าในตัวเมืองก็จะให้ดูแบบบรรยากาศรอบๆนอกก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาเข้าไปดู บรรยากาศในตัวเมืองนะคะ ที่นิวซีแลนด์ส่วนมากเนี่ยจะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะ เพราะว่าที่นิวซีแลนด์เนี่ยจะมีภาวะในเรื่องของแผ่นดินไหวด้วย บ้านส่วนมากจะเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ที่โอ๊กแลนด์บ้านสองชั้นก็มีนะคะตึกก็มี แต่ถ้าเป็นบ้านเนี่ยบ้านที่แบบเขานี่ก็จะเป็นบ้านชั้นเดียว อืม อันนี้เป็นโบสถ์ ที่นิวซีแลนด์เนี่ยบรรยากาศจะเงียบสงบแทบจะทุกเมืองเพราะว่าด้วยประชากรที่น้อย มันไม่มีความหนาแน่นแม้ว่าทุกคนจะมีรถส่วนตัวใช้ก็ตามแต่ว่าเรื่องปัญหาเรื่องรถติดเนี่ยก็จะไม่ได้มีเยอะค่ะ ส่วนมากรถติดก็จะเป็นในเมืองพวกโอ๊กแลนด์อะไรเงี้ยหรือเมืองใหญ่ๆในตัวเมืองเวลลิงตันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเมืองทั่วๆไปเงี้ยก็จะไม่ค่อยเจอรถติดค่ะนี่ก็จะให้ดูบ้านมีร้านค้าด้วย นี่อะไรก็จะเป็นสไตล์อย่างนี้ไม่ว่าจะไปที่เมืองไหนก็จะเป็นแบบนี้ค่ะแล้วก็บางบ้านเขาก็จะมีปล่องไฟอยู่นะก็คือเป็นเตาผิง เป็นเตาผิง เป็นแบบว่ายังใช้ฟืนใช้ไม้ ใส่ในเตาผิงเหมือนที่เราเห็นในหนังเลยก็ยังเป็นแบบนั้นอยู่ค่ะหลายๆบ้านเนี่ยที่สร้างมานานเนี่ยก็จะมีปล่องไฟอยู่ข้างบนถ้าเป็นบ้านสมัยใหม่เนี่ยก็แล้วแต่ดีไซน์ละบางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีค่ะ พอเข้ามาในตัวเมืองเนี่ยสิ่งที่จะต้องสังเกตเลยก็คือในเรื่องของป้ายจำกัดความเร็วนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดขับเกินความเร็วเนี่ยส่วนมากเขาก็จะมีพวกสายตรวจเนี่ยคอยตรวจจับความเร็วเราก็อาจจะโดนใบสั่งได้แล้วก็จะบอกว่าใบสั่งที่นิวซีแลนด์ค่อนข้างโหด สองสามร้อยเหรียญได้เลยนะคะใครที่มาเที่ยวก็ให้ระวังนิดนึงเนี่ยค่ะ ก็จะมี ไอ้ความเร็วคอยบอกอ่ะหลังจากนี้ก็คือขับได้แปดสิบแล้ว นี่ก็จะให้เห็นเลยนะคะว่านี่จะเป็นพื้นที่ทำการเกษตรที่นิวซีแลนด์แล้วก็ทำพวกฟาร์ม ยังไม่ได้ถ่ายแกะให้ดูเนาะเดี๋ยวเกิดเจอแกะเจอวัวอะไรเงี้ยจะถ่ายให้ดูอ้าวเจอพอดีเลยเจอวัวเนี่ยค่ะเขาจะเลี้ยงกันแบบนี้เลยเนี่ยเลี้ยงวัวเลี้ยง เลี้ยงแกะเนี่ยตามนี้เลยแล้วก็มีเป็นเนี่ยเป็นก้อนๆตรงนั้นนะคะจะเป็นฟาง ที่เอาไว้ให้วัวกินเวลาที่แบบไม่มีหญ้าให้กินแล้ว
ทางหัดยาว
อะไรอ่ะ ว้า ลูกเบลอเลย นี่ นี่เริ่มจะเข้ามาที่เป็นแบบตัวเมืองแล้วนะคะ ก็จะมีแบบหลังคาเรือนติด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 กันหน่อย จะไม่เหมือนที่นอกเมืองเมื่อกี้ แล้วก็มีรถเมล์ค่ะ มีรถเมล์ของที่นี่ หลายๆเมืองก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่างกันแค่สี นี่เห็นไหมคะว่าจะไม่ค่อยเห็นบ้านสองชั้นที่นี่เท่าไหร่ ส่วนมากจะเป็นบ้านชั้นเดียว อืม โอเค มาดูบ้านที่กำลังจะสร้างเนี่ยค่ะ ที่นี่เขาจะสร้างบ้านเนี่ย โครงสร้างบ้านเขาจะเป็นแบบนี้ ฉันก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะคะ แต่ว่าก็จะแปลกตาจากบ้านเรา บ้านเรามันจะไม่ใช่แบบนี้เนาะ เนี่ยเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ นั่งร้านเขาอะไรเขาก็จะเป็นแบบนี้ เห็นมาหลายที่แล้ว เวลาเขาสร้างบ้านก็จะเป็นโครงแบบนี้ค่ะ ที่นี่ส่วนมากจะใช้ไม้นะคะ ใช้ไม้แทบทั้งหมดเลย นี่ตอนนี้อยู่ที่สี่แยกไฟแดง อันนี้เป็น park นะคะ ที่คนมาใช้ร่วมกันได้ ตอนนี้เป็นฤดูใบไม้เปลี่ยนสีค่ะ ออทัมถ่ายเขาหน่อยสิ ถ่ายเป็นคลิปก็ได้อ๋อ คลิปห้าวิหกวิอะไรอย่างเงี้ย ไม่มาเดินแบบนี้บ้างเนี่ยทองกาลิโลชิดซ้าย โอ้สุดลูกหูลูกตา ถึงแล้วถึงแล้วไปหาเช่าจักรยานปั่นอันนี้กัน ปั่นรอบทะเลสาบกัน อู้ บางทีก็ตื่นเต้นมากเลยอะตอนที่แบบว่า เป็นยักษ์แบบเป็นขั้นบันได ยักษ์แบบว่าเห็นข้างล่างอย่างเงี้ย ที่จำได้เพราะว่าไฟมันส่องขึ้นมา นี่คือทาง ทางก็ไม่ได้มากนะแต่ว่า ทาง ได้แต่คนไทยขับสบายอยู่แล้วแหละ เพราะว่าคนไทยผ่านพวกทูพุกทับเบิกอะไรเงี้ยกันมาแล้ว เออ ที่ลอซูอะไรเงี้ย แม่ฮ่องสอนอะไรเงี้ยผ่านกันหมดแล้วคนไทยอ่ะ ผ่านมาสบาย นี่ นี่ทางก็จะซิกแซกอย่างงี้ ก็ อลังการมาก ทางมันจะสลับเป็นแบบ เหมือนบันไดอ่ะปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเดี๋ยวมันจะเห็นนะเห็นทาง
นี่ร้านอยู่ตรงนี้
ใช่
ร้าน แล้วตอนมาครั้งแรกรู้สึก
เห็นปะล่ะ
เขากินอะไรกันวะเนี่ยไม่เข้าใจ
เมื่อกี้โฟร์สแควร์ก็ไม่มีเนาะ
เออ ไม่หา
อ่ะมันไม่ใช่แบบ เนี่ย ข้างบน มีรอยหิมะอยู่